อืม อืม
เลิกมองคอยได้แล้วบักฮาเฟอรี่
เธอสามารถออกไปจากที่นี่ได้รู้ป่ะ เธอยังสามารถกลับตัวกลับใจได้นะ
กูจะขึ้นไปฆ่าพวกมึงทุกตัว
เธอแน่ใจนะจ๊ะ คู่ต่อสู้คนนี้ไม่เหมือนกับเฟอร์นี่คนไหนๆที่นายเคยสู้มาก่อนเลยนะจ๊ะ
ชีวิตคอยจะตายหรือจะอยู่มันมาเกี่ยวกับมึงเลยบักเฟอร์นี่
ดูซิว่าเธอจะแน่เหมือนที่เธอพูดหรือเปล่านะจ๊ะพ่ออัศวิน
บักโตน้อยๆนี่ดิฮะ มึงมาเลย คิดว่าคอยจะยากนี่ฮะบักแค่เพชรล่า ยกเว้นบักอันนั้น เฮ้ยต่อยคนแน่ต่อยคนแน่บอยต่อยคนแน่ โอ้งานเข้าแล้วตัว อย่า อย่าอย่าให้คอยเลยอ่ะอย่าให้มาคำน้อยกูเลยอย่า อย่า กูบอกว่าอย่า ตอนหำแมงเลย โอ้งานเข้าแล้วตัว ด่ากูบาดคักคัก
นี่คือโอกาสสุดท้าย
ฮะ
นายจะต้องกลับใจและรับบาปของนายซะเพราะอัศวิน งั้นมาดูบาปของนายกัน ข้อแรกเลย นายฆ่าพวกเราเป็นผักเป็นปลา ข้อ2นายชอบย่ำยีพวกเรา แล้วข้อ3อันนี้คำพูดติดปากมึงเลย ไปตายซะไอ้เฟอร์รี่ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน และฉันอยากให้นายพูดว่าขอโทษ ไม่งั้นมึงก็ไปคุยกับลาบมะม่วงกับอีกส้นตีนนั่นเถอะ
โตมาแม่นพระเจ้าของข่อย และโตก็มาแม่นพอข่อยน้ำ <laughs>
มึงว่ายังไงนะ
ฟอร์ดีเอมารา
ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic TV ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บายจ้า